รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะพร้อมเยี่ยมชมรถไฟฟ้าต้นแบบเตรียมพัฒนาการขนส่งระบบรางตอกย้ำความเป็นสมาร์ทซิตี้พร้อมร่วมเสวนาในรายการมองอีสานผ่าน เอ็น วี ที ภายใต้กิจกรรมสร้างเครือข่ายขยายข่าวสารโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนค่ะ ดร.ธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และคณะผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการบริหารจัดการเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ที่โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นโนนหนองวัดค่ะโดยมีนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นคณะผู้บริหารเทศบาลนครขอนแก่นและประชาชนชาวขอนแก่นประมาณสองร้อยคนให้การต้อนรับค่ะซึ่งท่านรัฐมนตรีนะคะก็นี่เลยได้เข้าไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของน้องๆหนูๆอนุบาลน่ารักมากค่ะเขาจะมีการแบ่งคลัสเตอร์การเรียนการสอนนะคะมีทั้งห้องเรียนภาษาจีนด้วยมีห้องเรียนดนตรีด้วยปลูกฝังกันตั้งแต่อนุบาลเลยค่ะซึ่งท่านก็ได้ชมห้องเรียนอัจฉริยะชมนิทรรศการเมืองอัจฉริยะขอนแก่นโลคาร์บอนกองทุนตั้งตัวการสาธิตการเตรียมพร้อมป้องกันเหตุร้ายในสถานศึกษาพร้อมทางพบปะชาวชุมชนนะคะซึ่งท่านก็ได้กล่าวชื่นชมการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นที่ถือเป็น
ค่ะ
Smart Education ค่ะ
จากนั้นค่ะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้ลงพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นท่านก็ได้เข้าเยี่ยมชมการศึกษาวิจัยการออกแบบและสร้างรถไฟฟ้ารางเบาแทรมน้อยรถไฟฟ้ารางเบาต้นแบบขบวนแรกซึ่งเป็นฝีมือคนไทยค่ะและก็ได้รับชมการฝึกปฏิบัติของนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นซึ่งเป็นศูนย์วิจัยพัฒนาทดสอบและถ่ายทอดเทคโนโลยีรถไฟฟ้าระบบรางเพื่อรองรับกลุ่มธุรกิจขนส่งระบบรางและรถไฟความเร็วสูงที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนี้นะคะ ในโอกาสนี้ก็ได้พูดคุยกับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาระบบรางพร้อมกับกล่าวชื่นชมน้องๆนักศึกษาค่ะในด้านศักยภาพไม่ว่าจะเป็นทั้งสถานศึกษาคณะอาจารย์และนักศึกษาที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศึกษาค้นคว้าสร้างองค์ความรู้การขนส่งทางรางเพื่อการวิจัยที่ตกผลึกและก็สามารถนำไปใช้ได้จริงซึ่งรัฐบาลพร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้เกิดการพัฒนานำความเจริญสู่ภูมิภาคค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของดร.ธนกรวังบุญคงชนะกันค่ะ
เทคโนโลยีภาคอีสานอีสานนะครับซึ่งผมประทับใจมากนะครับเพราะว่า สิ่งที่ทางมหาลัยได้ดำเนินการมาเนี่ยมันผ่านการวิจัยมาแล้วนะครับพอวิจัยเสร็จ ทำได้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบรางนะครับรถไฟฟ้า อี วี รถรถ อี วี ต่างๆเนี่ยมหาลัยก็ทำสำเร็จมาแล้วนะครับซึ่งไม่ไม่ใช่ผลการวิจัยเพียงอย่างเดียว มหาลัยสามารถที่จะ ผลิตได้จริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ ผมเข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงการต่อยอดนะครับว่าซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวภาคเอกชนเองก็อาจจะต้องมาร่วมลงทุนกับมหาลัยนะครับซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจนะครับที่ มหาลัยของอีสานเนี่ยสามารถทำได้เองแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยวันนี้เนี่ย ที่ผ่านมาท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับการการเรียนในเรื่องของอาชีวะ ในเรื่องของอาชีพมากเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเด็กจบใหม่ปริญญาตรีเนี่ยก็ตกงานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ คนที่จบที่นี้ ก็สามารถที่จะมีงานทำอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นความสำเร็จที่สำเร็จจริงๆของของมหาลัยแล้วก็ผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้รัฐบาลให้การส่งเสริมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมจะนำสิ่งเหล่านี้ไปกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีนะครับว่า
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่าการสร้างรถไฟฟ้ารางเบาต้นแบบหรือว่าแทรมน้อยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตขอนแก่นสำเร็จเป็นแห่งแรกในประเทศไทยค่ะรัฐบาลก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาพัฒนาบุคลากรของประเทศที่มีคุณภาพเร่งการพัฒนาต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการรองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รัฐบาลได้วางแผนการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศไว้อย่างเป็นระบบค่ะเพื่อให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของภูมิภาคที่ติดต่อกับประเทศต่างๆได้สะดวกสบายรวดเร็วเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งจะช่วยดึงดูดนักลงทุนเข้ามาบ้านเราส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจในพื้นที่และโดยรวมของประเทศค่ะ
จากนั้นค่ะก็ได้คณะก็ได้มาที่เฮือนโบราณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นค่ะดร.ธนกรวังบุญคงชนะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เสวนาในรายการมองอีสานผ่าน เอ็น บี ที ออกอากาศสดเป็นการเวิร์กช็อปค่ะเวิร์กช็อปของเครือข่ายภาคอีสานตอนบนร่วมเวทีเสวนากับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีภายใต้กิจกรรมที่ว่าสร้างเครือข่ายขยายข่าวสารโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนจัดโดยสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์โดยมีเครือข่ายอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านตลอดจนบุคลากรในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์จาก สิบเอ็ด จังหวัดภาคอีสานตอนบนรวม หนึ่งร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็ม่วนม่วนซื่นมากม่วนซื่นโฮเซลมากค่ะ
ค่ะ
ทางด้านของพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะก็ได้กล่าวว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดโครงการสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์เพื่อบริการข้อมูลข่าวสารไปสู่ประชาชนโดยมอบหมายให้สำนักประชาสัมพันธ์เขตทั้ง แปด เขตจัดเขตละ หนึ่ง ครั้งค่ะเพื่อสื่อสารเชิงรุกในระดับพื้นที่ครอบคลุมประเด็นตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลและข้อมูลความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนป้องกันข่าวลวงข่าวไม่จริงเพื่อให้ประชาชนนำข้อมูลข่าวสารไปใช้ประโยชน์ได้ตลอดจนบริหารจัดการข้อมูลเครือข่ายด้านการประชาสัมพันธ์อย่างเป็นระบบค่ะ